การบริหารความก้าวหน้าในอาชีพ ซึ่งจะกล่าวในรายละเอียดในตอนนี้นะครับ จะเป็นการพูดภาพรวมของการบริหารกระบวนการความก้าวหน้าในอาชีพ ที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับการบริหารงานทรัพยากรมนุษย์ในระบบใหญ่ทั้งหมดนะครับ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วจากข้างต้นนะครับว่ากระบวนการบริหารความก้าวหน้าในอาชีพนะครับ มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับระบบย่อยๆสี่ระบบด้วยกันนะครับ สี่กระบวนการทั้งหมดนี้นะครับก็คือกระบวนการแรกนะครับ การพัฒนาผู้นำนะครับ เรียกว่า leadership development นะครับ การบริหารความก้าวหน้าในอาชีพ หรือเรียกว่า career management นะครับอันที่สามก็คือบริหารผู้มีความสามารถสูง หรือเรียกว่า talent management ครับ อันที่สี่นะครับก็คือการบริหารบุคลากรทดแทนในตำแหน่งสำคัญ หรือเรียกว่า succession management นะครับ ทั้งสี่ระบบนี้ครับมีความสัมพันธ์ยึดโยงกันอย่างแยกไม่ออก และยังเกี่ยวโยงกับระบบใหญ่ทางด้านการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เรื่องของการบริหารค่าตอบแทน และเรื่องของการพัฒนาบุคลากรครับ ซึ่งกระบวนการบริหารความก้าวหน้าในอาชีพเนี่ยนะครับนะถ้า จะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มแรกก็คือการบริหารความก้าวหน้าในอาชีพ เพื่อสร้างบุคลากรทดแทนในตำแหน่งสำคัญสำคัญ ซึ่งมักจะเป็นระดับบริหาร เรามักจะเรียกว่า succession management นะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยนะครับเป็นประเภทของการวางแผนความก้าวหน้าในอาชีพนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า career management เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการบริหาร คนเก่ง ตามเป้าหมายของกลุ่มงานนะครับ ซึ่งระบบการบริหารความก้าวหน้าในอาชีพซึ่งมีเป้าหมายหลักอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆนี้ที่ว่านี้นะครับ จะมีขั้นตอนการดำเนินการเจ็ดขั้นตอนย่อย ซึ่งจะได้นำเสนอต่อไปครับ การบริหารความก้าวหน้าในอาชีพมีกระบวนการเจ็ดขั้นตอนนะครับ ซึ่งเจ็ดขั้นตอนนี้สามารถใช้ในการวางแผนความก้าวหน้าในอาชีพสำหรับสร้าง successor หรือทดแทนในตำแหน่งสำคัญก็ได้ หรือสำหรับสร้างบุคลากร ในระดับของกลุ่มงานต่างๆ หรือเรียกว่า career planning ก็ได้ครับ โดยที่ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราต้องกำหนดตำแหน่งงานเป้าหมาย และกลุ่มงานเป้าหมายเอาไว้นะครับ กรณีตำแหน่งงานเป้าหมายก็คือเพื่อใช้ในการสร้าง successor กลุ่มงานเป้าหมายก็ เอาไว้เพื่อสร้าง career planning หรือความก้าวหน้าในระดับกลุ่มงานครับ เหตุที่เราต้องกำหนดกลุ่มงานเป้าหมายไว้ ก็เพราะว่าเป็นภาพของการทำงานในอนาคต นั่นหมายถึงว่าเราต้องวิเคราะห์ว่าตำแหน่งงานนั้น กลุ่มงานนั้นมีความสำคัญกับธุรกิจในอนาคตมากน้อยเพียงใด เราจะเลือกเฉพาะตำแหน่งหรือกลุ่มงานที่มีความสำคัญยิ่งยวดต่อธุรกิจเท่านั้นในการวางแผนครับ ในขั้นตอนที่สองนะครับ เป็นขั้นตอนของการนำกลุ่มงานเป้าหมาย หรือตำแหน่งงานเป้าหมายที่กำหนดไว้ตั้งในขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับ มาหาสมรรถนะ ว่าต้องการสมรรถนะอย่างไรบ้างนะครับ แล้วเราจะเอาสมรรถนะที่ว่านี้นะครับ มาทำเครื่องมือในการประเมิน ในขั้นตอนที่สามนะครับ เราจะสแกนหาคนเก่งในองค์กรเรา โดยระบบบริหารงานปกติภายในที่เรามีอยู่นี้แหละครับ ว่าเรามีคนเก่งของเราในองค์กรตรงไหนได้บ้างนะครับ ขั้นตอนนี้เหมือนกับการกำหนดหรือ identify คนที่มีความสามารถสูง หรือเรียกว่า talent identify ถือเป็น first screen ของการหาคนในองค์กรเองเพื่อจะสร้าง ให้มีความก้าวหน้าในตำแหน่งงาน หรือกลุ่มงานที่เรากำหนดไว้นะครับ ในขั้นตอนที่สี่ครับ หลังจากที่เราได้ทำ first screening ในขั้นตอนก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เราก็เอาสมรรถนะที่กำหนดไว้แล้วเนี่ยนะครับ มา สร้างเครื่องมือในการประเมิน แน่นอนตำแหน่งที่สร้างจากสมรรถนะที่เรากำหนดไว้ เป็นตำแหน่งงานที่พนักงานกลุ่มเป้าหมาย ไม่เคยดำรงตำแหน่งนั้นมาก่อน นะเพราะฉะนั้น มันเป็นการมองภาพอนาคต มองศักยภาพว่าเขาจะมีสมรรถนะอย่างที่ตำแหน่งงานเป้าหมายนั้น อยากได้หรือพึงจะมีหรือไม่นะครับนะ ในขั้นตอนนี้ถือเป็นการทำ potential assessment ก็ว่าได้ นะครับ โดยคาดหวังว่าเขาจะสามารถเติบโตในตำแหน่งอนาคตนั้นได้ครับ